สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็เจอกับครูอีทนะคะ นางสุภาวดีขาวผ่อง ชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่หนึ่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา สังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลทับมาค่ะครูอีทยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ภาคเรียนที่สองของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม แล้วนะคะ หน่วยการเรียนรู้เรื่อง ชื่นชมอาชีพค่ะก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพต่างๆนะคะ เรามาร้องเพลงพร้อมๆกันหนึ่งเพลงดีกว่านะคะ เพลงของเราคือโรงเรียนของเรา เด็กๆท่องตามครูอีทก่อนนะคะ โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียนมันเป็นเพลงที่ง่ายๆนะคะ ที่เด็กๆได้ร้องกันเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราไปร้องเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
อาชีพมีหลายอาชีพนะคะ ที่เด็กๆรู้จักนะคะครูจะยกตัวอย่างมาเช่น ครู ตำรวจ ชาวสวน ชาวนา หมอ ทหาร นักบิน เป็นต้นนะคะ อาชีพต่างๆเหล่านี้เป็นอาชีพในฝันของเด็กๆใช่ไหมคะ อาชีพเหล่านี้คือเด็กๆก็อยากเป็นอยากจะเรียนรู้นะคะว่าอาชีพแต่ละอาชีพมีหน้าที่อย่างไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูอีทจะพาเด็กๆไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ครูมีหน้าที่สอนศิษย์ให้เกิดความสามารถในการเรียนรู้ในวิชาต่างๆนะคะ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ครูจะกระทำได้นะคะ สอนให้นักเรียนหรือศิษย์ของตนมีความสุขเพลิดเพลินกับการเล่าเรียนไม่เบื่อหน่าย อยากจะเรียนอยู่เสมอนะคะรวมถึงอบรมดูแลความประพฤติของศิษย์ให้อยู่ในระเบียบวินัยหรือกรอบของคุณธรรม ไม่ปล่อยให้ศิษย์กระทำชั่วด้วยประการทั้งปวงนะคะ สถานที่ทำงานของครูคือโรงเรียนค่ะ ต่อไปคือตำรวจนะคะ หน้าที่ของตำรวจคือป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดทาง อาญากฎหมายบ้านเมืองนะคะ รักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ ความปลอดภัยของประชาชนและความมั่นคงของชาติบ้านเมือง ปฏิบัติการอื่นใดตามที่กฎหมายบ้านเมืองกำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ของข้าราชการตำรวจค่ะ ตำรวจ ปฏิบัติหน้าที่อยู่สถานีตำรวจนะคะ อาชีพทหารนะคะ ทหาร ถือหรือที่เราเรียกกันว่ารั้วของชาตินะคะ มีบทบาทสำคัญมากมายแก่ชาติไทยเลยนะคะ ทั้งในเรื่องของการป้องกันเอกราช ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งประเทศชาติ คอยปกป้องการรุกล้ำอำนาจอธิปไตยของต่างชาติ ที่จะเข้ามายึดครอบครองประเทศไทย และหน้าที่สำคัญคือ การรักษาความสงบเรียบร้อยภายในชาติ ทำให้พี่น้องประชาชนได้อยู่อย่างมีความสุข กินอิ่ม นอนหลับอย่างไม่ต้องหวั่นเกรงอันตรายใดๆนะคะ สถานที่ทำงานของทหารนะคะ คือกองทัพไทยค่ะ ต่อไปคืออาชีพหมอค่ะ หมอมีหน้าที่ตรวจค้นโรคและความผิดปกติของร่างกาย จิตใจ สั่งยาให้กับการรักษา มีบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบต่อสุขภาพของประชาชน ทั้งในด้านการส่งเสริม สนับสนุน ป้องกันรักษาโรคและฟื้นฟูสมรรถภาพนะคะ สถานที่ทำงานของหมอนะคะก็คือโรงพยาบาลต่างๆค่ะ ส่วนชาวสวนนะคะ สวนผลไม้นะคะ อาชีพที่เกี่ยวข้องกับการทำสวนผลไม้ต้นไม้ต่างๆ เช่น สวนลำไย สวนลิ้นจี่ สวนทุเรียน สวนส้ม สวนกล้วยไม้ เป็นต้นนะคะ สถานที่ทำงานของชาวสวนนะคะ ก็คือทำทำในสวนผลไม้ต่างๆค่ะ ต่อไปคืออาชีพของชาวนานะคะ ชาวนาคืออาชีพทางเกษตรกรรมนะคะ ในประเทศไทย มักมีความหมายถึงอาชีพปลูกข้าวเป็นหลักนะคะ ชาวนาในประเทศไทยนับว่าเป็นคนกลุ่มใหญ่ที่สุด เพราะข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทยนะคะ สถานที่ทำงานของชาวนาคือทำในนาข้าวนะคะ ต่อไปคืออาชีพที่เด็กๆหลายคนเป็นความฝันของเด็กๆหลายคนเลยนะคะ คือ นักบินค่ะ นักบินคือหน้าที่ของนักบินคือการนำผู้โดยสารไปส่งยังที่หมายให้ปลอดภัย โดยที่ทำให้ผู้โดยสารได้รับความสะดวกสบาย ตรงเวลา โดยมีสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ความปลอดภัยของผู้โดยสาร ซึ่งนักบินจะต้องคิดถึงวิธีการป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นระหว่างทำการบินด้วย เช่น ต้องมีการเติมน้ำมันเพิ่มเติม หรืออาจจะต้องมีการหลบซอฟอากาศนะคะ สถานที่ทำงานของนักบินนะคะ คือบริษัทสายการบินต่างๆค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ครูอีทได้ยกตัวอย่างอาชีพต่างๆ มาให้เด็กๆได้ฟังกันแล้วนะคะ มีความฝันของเด็กๆอยู่ในอาชีพต่างๆ นี้บ้างไหมคะ เด็กๆต้องขยันเรียนนะคะ ตั้งใจเรียน เด็กๆจะได้ตามความฝันของเด็กๆนะคะ วันนี้ครูอีทก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ